หากคุณเกิดราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ วันนี้นะฮะคุณกำลังฟังคลิปที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนะฮะเพราะระหว่างวันที่ 3 ถึง 23 มิถุนายนปี 2568 จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า ดาวพุธโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนในตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะฮะที่ครูโหรบัญญัติไว้ว่าคือตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะและสำหรับชาวราศีมีนนี่ไม่ใช่แค่การย้ายของดาวธรรมดา แต่มันคือการกลับบ้านของพลังแห่งปัญญา ที่จะเข้ามาเปิดบ้านเขย่าหัวใจและปลุกตัวตนภายในของคุณให้ตื่น พิมพ์คำมงคลบวกๆก่อนรับคำทำนายนะฮะใต้วิดีโอนี้พร้อมรับ พลังแห่งปัญญา แล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดี ดาวพุธเป็นดาวที่เคลื่อนไหว ไวที่สุดในระบบสุริยะ เขาคือผู้ส่งสารแห่งเทพ เขาคือเมอร์คิวรีใน โรมัน เขาคือพลังของสติในโหราศาสตร์ และเมื่อเขากลับเข้าราศีเมถุนราศีของตัวเอง พลังของพุธจะแจ่มชัดเฉียบคมและทรงอิทธิพลมาก ในตำราโบราณของพระฤาษีโบราณนะฮะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อดาวพุธอยู่ในเรือนของตนและปรากฏในภพที่เกี่ยวข้องกับรากของชีวิตจะก่อเกิดปัญญาที่ลึกและสงบ ความคิดจะเป็นระบบการตัดสินใจจะมั่นคง ซึ่งตรงกับภพที่ 4 ของราศีมีนพอดี คุณจะเริ่มถามคำถามใหญ่กับชีวิต ใครคือเรา เราต้องการอะไรจริงๆ เราจะสร้างรากฐานชีวิตแบบไหนในโลกที่แปรปรวนนี้นะฮะเพราะนั้นนะครับภพที่ 4 นั้นคือบ้านทั้งในเชิงกายภาพและเชิงจิตใจ มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของคุณ และก็คือที่ซ่อนความกลัวที่สุดด้วย เมื่อดาวพุธเข้าเรือนนี้นะฮะ คือเวลาที่คุณต้องเปิดไฟฉายส่องเข้าไปในใจตัวเอง เพื่อดูว่าอะไรในนั้นที่ควรเก็บรักษา และอะไรที่ถึงเวลาต้องปล่อยนะฮะเพราะนั้นนะครับมันมีปรัชญาในช่วงนี้ผมจะให้ keyword ว่าคือความเงียบที่เข้าใจตนเองจะดังกว่าคำพูดนับพัน ในยุคที่ทุกคนรีบโพสต์รีบพูด รีบโชว์ คนที่เงียบอย่างมีคุณภาพกลับเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด พุธในราศีเมถุนจะสอนให้คุณรู้จักพูดกับตัวเองให้ชัด และเมื่อจิตคำพูดการกระทำมันตรงกัน หมายถึงคลื่นมันตรงกัน จิต คำพูดการกระทำจักรวาลจะเปิดทางให้คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนา ยกตัวอย่างนะฮะสตีฟจ็อบส์นะฮะ คือสตีฟจ็อบส์เนี่ยนะฮะผมยกตัวอย่างคือผมนึกถึงคนคนหนึ่งคือดาวเขามีดาวพุธเด่นในดวงชะตาเนี่ยก็คือสตีฟจ็อบส์ผู้ที่ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง แล้วกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วย iMac ทั้งหมดเกิดจากห้องเล็กๆในบ้านเขาใช้ความสงบความชัดและความคิดลึกระดับจิตวิญญาณสร้างผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกฉะนั้นนั่นแหละครับนั่นคือพลังของพุธในเรือนที่4ที่เริ่มจากบ้านแล้วกระจายออกไปทั่วโลกฉะนั้นนะฮะสิ่งที่ชาวราศีมีนควรทำในช่วงพุธเป็นเกษตรเป็นปรัชญาโหราศาสตร์ผมจะเล่าให้ฟัง1ให้คุณเขียนบันทึกความรู้สึกหรือสิ่งที่คุณประสบพบเจอใน แต่ละวัน ในช่วงเช้า5นาทีช่วงเย็น5นาที นะครับแล้วสะท้อนมันออกมา สะท้อนความรู้สึกออกมาเขียนสะท้อนความรู้สึกออกมานะสองให้คุณเคลียร์ของในบ้านที่ไม่ใช่ตัวตนใหม่ของคุณนะฮะ เพราะนั้นนะฮะสามนะฮะฟังเสียงภายในมากกว่าเสียงรอบข้าง ภายในใจของคุณ นะสี่สื่อสารกับคนในครอบครัวด้วยความจริงใจห้าให้คุณเริ่มหารายได้เสริมจากทักษะที่คุณรักทันที นะฮะชาวราศีมีนเนี่ยนะฮะช่วงนี้สะท้อนตัวเองได้ดีดาวพุธเนี่ยให้คุณเขียนความรู้สึกออกมาเขียนสิ่งที่คุณประสบพบเจอแล้วมันมีความรู้สึกใดๆหรือให้คุณเขียนขอบคุณบางสิ่งที่คุณมีตอนเช้าเช่นเตียงนอนที่คุณนอนอยู่ พัดลมที่คุณมีแอร์ที่คุณมีทีวีที่คุณมีคนรักที่คุณมีนะเขียนทุกวันในช่วงที่ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีคุณจะสื่อสารกับหัวใจของคุณได้ดี นะเช้าเย็น5นาทีนะฮะ ฉะนั้นนะครับ เรากำลังเริ่มเข้าสู่ยุคธาตุอากาศเต็มตัว ยุคที่ข้อมูลความคิดพลังงานคือทรัพย์สินใหม่ ดาวพฤหัส ดาวราหูกำลังเคลื่อนในราศีอากาศและพุธคือประตูที่จะพาเราก้าว ไปในยุคนี้ใครที่เรียนรู้พุธคือคนที่เข้าใจโลกก่อนใครฉะนั้นต้องบอกว่านะฮะดาวพุธนะครับคือข้อมูลความคิดพลังงานนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าคุณอยากพูดอยากเขียนอยากสื่อสารทำเลยในช่วงนี้ ใครที่เป็นนักพูดนักเขียนนักสื่อสารมีมุมดีๆนักข่าวนักประชาสัมพันธ์หรือได้มีโอกาสได้พูดได้เสนอผลงานได้ใช้คำพูดได้ไปดีลงานต่างๆคำพูดจะนำความมั่นคงนำความสำเร็จนำโอกาสดีๆมาสู่ดวงชะตาใช้คำพูดดีๆอย่าไปพูดลบอย่าใช้คำลบๆแม้กระทั่ง คือพูดกับคนอื่นด้วยนะแต่ที่สำคัญคำพูดกับตัวเองสำคัญคุณได้คุยอะไรกับตัวเอง ฉันแย่ฉันทำอะไรไม่ได้ ติดปัญหานั้นติดปัญหานี้ จะทำอันนี้แต่จะทำออนไลน์แต่จะทำธุรกิจนี้แต่ให้คุณตัดคำว่าแต่ออกไปและใช้คำว่าและแทน จะทำออนไลน์และ จุดๆๆนะฮะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนอาชีพ ในช่วงนี้ให้คุณเริ่มเรียนรู้และลงมือทำทันทีดาวพุธจะส่งความรู้ดีๆมาสู่ชีวิตอยากเรียนอะไรเรียนเลยในช่วงนี้นะฮะจะได้องค์ความรู้ดีๆนะฮะเข้ามาต่อเติมชีวิตเพราะดาวพุธคือดาวสติปัญญาเป็นเกษตราธิบดี นะฮะถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจจากบ้าน ดาวเปิดทางแล้วตอนนี้นะครับอยากทำอะไรที่บ้านอยากสร้างธุรกิจที่บ้านอยากเริ่มอะไรกับคนในครอบครัวใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานสิ่งปลูกสร้างที่ผุดขึ้นมาจากดินหรืออสังหาริมทรัพย์จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับต้องบอกว่าพุธจะเปิดพื้นที่ให้ ความสัมพันธ์ใครที่มีคู่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นจะมีการพูดกันใหม่ใช้ถ้อยคำกันใหม่นะฮะสานสัมพันธ์ได้ดีนะฮะในช่วงนี้ใครที่เคยมีปัญหากันนะฮะถ้ามันใช่นะมันก็จะคุยกันดีคุยกันง่ายนะครับไม่ฉะนั้นคุณจะมีคนใหม่มีตัวเลือกเข้ามามีคนมาชอบคุณ นะมันจะพูดได้ลึกกว่าเดิมพูดได้ลึกซึ้งกว่าเดิมพูดได้ดีกว่าเดิมและซื่อสัตย์กว่าเดิมมั่นคงมากขึ้นในชีวิตคู่ถ้าไทยใช่ฉะนั้นคุณจะพบว่าหลายความสัมพันธ์ของชีวิตคุณจะดีขึ้นกับญาติกับเพื่อนกับแม่กับคนในครอบครัว ไม่ใช่เพราะ เปลี่ยนคู่แต่เป็นเพราะคุณเปลี่ยนถ้อยคำหรือไม่ได้เปลี่ยนความสัมพันธ์แต่คุณเปลี่ยนถ้อยคำในการพูดลองจินตนาการนะครับในขณะที่โลกเนี่ยนะครับกำลังแปรปรวน เศรษฐกิจพังค่าเงินสั่นไหวสงครามการค้าสงครามค่าเงิน นะแต่คุณยืนอยู่กลางพายุนั้นนะฮะ แบบนิ่งมั่นมีพลัง คุณมีเข็มทิศชีวิตอยู่ในมือนะฮะ นั่นคือสิ่งที่โหราศาสตร์มอบให้กับผู้ที่เข้าใจ ถ้าคุณอยากใช้โอกาสนี้นะฮะให้เต็มผมขอเชิญคุณมาเรียนรู้ศาสตร์แห่งเข็มทิศชีวิต กับผมผู้ศึกษาโหราศาสตร์ตั้งแต่อายุ12ปีดูดวงชะตามานับไม่ถ้วนเป็นหมื่นๆดวงชะตารวมดูเล่นๆตั้งแต่เด็กนะฮะ จนแบบดูมืออาชีพ นะฮะผมมีหลักสูตรหนึ่งนะฮะชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์มีคลิปวิดีโอมากกว่า200คลิป36ชั่วโมงมากกว่านั้นเรียนซ้ำได้ตลอด2ปี นะฮะจริงๆก็ตั้งไว้เฉยๆเผื่อ Facebook มีปัญหาเรียนซ้ำได้ตลอดในกลุ่ม Facebook คุณจะเรียนเวลาไหนก็ได้นะฮะไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ถามใต้วิดีโอผมจะไปตอบเหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยนะฮะมีลูกศิษย์มากกว่า180ท่านแล้วสำหรับรุ่น5รุ่นนี้บางคนเป็นแม่บ้านนะฮะมีรายได้หลักแสนนะฮะบางคนเกษียณแล้วนะฮะแต่กลายเป็นที่ปรึกษาให้กับครอบครัวบางคนเปลี่ยนงานจากพนักงานสู่หมอดูเต็มเวลานะบางคนเรียนเพื่อเป็นแนวทางชีวิต แล้วก็เอาไปดูดวงให้เพื่อนให้ญาติเล่นๆไม่มี TikTok ไม่มี Facebook YouTube ทำนายแม่นได้อานิสงส์จากความแม่นและหลักวิชาจริงที่ผมถ่ายทอดมีการปากต่อปาก ทำให้เธอมีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนก็มีนะจากแม่บ้านสามีต่างชาตินะฮะ เขาก็เริ่มเห็นคุณค่าตัวเอง และคุณก็อาจจะเป็นคนต่อไปบางคนเป็นนักธุรกิจนะฮะใช้ดวงดาวดีในการลงทุนดวงดาวร้ายนะฮะก็หยุดไว้ก่อนทำให้เขาผ่านวิกฤตไปได้ ฉะนั้นโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่ทำรายได้ ยังเป็นแผนที่ชีวิตให้กับคนที่ไม่ต้องเอาไปทำรายได้ให้กับตัวเองฉะนั้นคุณมีแผนที่ชีวิตคุณต้องมีศาสตร์เข็มทิศชีวิตนี่เป็นโหราศาสตร์ฉะนั้นถ้าคุณพร้อมจะเข้าใจจังหวะของจักรวาลและหมอดูที่แม่นที่สุดนั่นคือตัวคุณในวันที่ตัวเองดูดวงตัวเองได้นะฮะและมันจะเปลี่ยนจังหวะชีวิตคุณแน่นอนเมื่อคุณเรียนรู้ศาสตร์นี้ สมัครทันทีในวันนี้ที่คุณดูวิดีโอนี้คุณได้โปรพิเศษ จาก 30,000 บาทนะฮะเหลือเพียง 3,999 บาทนะฮะให้กับทุกท่านนะฮะที่อยากเรียนนะฮะแคปหน้าจอนี้ไปก่อนผมจะปรับราคานะครับนะวันนี้ท่านใดสนใจก็ทักข้อความหน้าช่องหรือลิงก์ใต้ช่องนี้